หลักการ อันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อูจะพาไปเที่ยวขอนแก่น และจะไปพาไปเจอพี่แบงค์ค่ะ ซึ่งเขาทำเกษตรอินทรีย์โดยการปลูกข้าวกลางมุ้งนะคะ วันนี้เราไม่รู้ว่าจะได้เจอไหมว่าเขาจะเก็บ เกี่ยวข้าวกันหรือยัง เราไปลุ้นกันเลยค่ะ
กว่าใช้รถเกี่ยว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราพามารู้จักพี่แบงค์ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีครับครับ
ค่ะ พี่แบงค์นี่อยู่ขอนแก่นนะคะก็คือทำนากลางมุ้งนะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์กิโลละร้อยยี่สิบบาทเลยนะคะ จะทำยังไงให้แบบมีปลูกข้าวได้กิโลละร้อยยี่สิบเนี่ย
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามพี่เขานะคะ
ครับสวัสดีครับผมประวินโพทางนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับเป็น youngsmartfarmer ครับก็ วิธีการก็คือหนึ่งเราไม่ใช้สารเคมีเลยอันดับแรกอันที่สองเพื่อความสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า อ่าเราอาจจะต้อง ถ่ายรูปให้เขาดูแล้วก็อาจจะโพสต์ลงบ่อยๆในในเฟซบ้างในไลน์กลุ่มบ้างว่าเราทำแบบนี้นะ ใครสนใจก็ออเดอร์มาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็หลักๆเราจะมีวิธีการป้องกันอยู่หลายวิธีอย่างเช่นการปลูกข้าวล่อแมลงกางมุ้งกันแมลงอย่างนี้นะครับกันแมลงกันนกซึ่งนกนี่เป็นตัวอันตรายมากคือถ้ามันลงวันหนึ่งก็เสียหายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับของผลผลิตครับ
ค่ะ แล้วทำไมเอ่อหนูได้ยินมาว่าทุกวันนี้ที่พี่ทำอยู่อะโลละร้อยยี่สิบก็ขายไม่ทัน หมายถึงว่าทำผลิตให้ให้ลูกค้าไม่ทันจริงไหมคะพี่
อ่าส่วนหนึ่งก็คือกว่าเราจะได้มาแล้วก็ตัว ปริมาณข้าวมันได้ไม่เยอะ แล้วก็เราทำข้าวแบบคุณภาพด้วย นะครับ แล้วก็เราใช้ แรงงานเป็นแรงงานคนเป็นหลักโดยการเกี่ยวด้วยมือดำด้วยคนเองนะครับเกี่ยวด้วยมือนวดด้วยมือนะครับมันก็เลยทำให้ อ่าผลิตได้ไม่ไม่ไม่เร็วเหมือนกับเครื่องจักร เป็นส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็พื้นที่เราก็น้อย
ค่ะ ซึ่งถามว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าไหม
ครับ
ตอบได้เลยว่าเป็นไหมคะพี่
เป็นครับ เพราะว่าตัวข้าวเราพอเราทำแบบนี้นะหนึ่งความหอมมันหอมกว่าคนอื่นความนุ่มแล้วก็รสสัมผัสมันจะต่างจากข้าวทั่วไป
แล้วก็ถ้าพูดถึงเกษตรกรที่เขาปลูกข้าวอยู่อะจาก การที่ใช้ยูเรียหรือว่าการที่ใช้เคมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะทำถ้าสมมติเขาจะมาเปลี่ยนมาใช้ตรงเนี้ยที่แบบเพิ่ม value ของเขาจากโลละหกสิบเป็นโลละร้อยยี่สิบเนี้ยสามารถทำได้ไหมคะพี่
ทำได้ครับถ้าเขาถ้าเขาตั้งใจที่จะทำถ้าเขาอยากทำนะทำได้ แต่
โดยที่จะมีคำแนะนำไหมคะว่าควรเริ่มต้นยังไงก่อน
เริ่มต้นอย่างแรกก็คือหนึ่งทำใจก่อนที่จะไม่ใส่มันเมื่อเห็นแมลงอะไรมากัดกินข้าวไม่พึ่งไปฉีดยาเงี้ยส่วนใหญ่เกษตรกรจะพอเห็นข้าวใบแหว่งนิดนึงก็
อ่ะ
ยาแล้วอ่า
ค่ะ
พอเห็นข้าวไม่งามแป๊บนึงก็ปุ๋ยแล้วอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราเราไม่ได้ดูว่าจริงๆแล้วแมลงอะไรที่มันมากินกันแน่ จริงๆบางทีแมลงตัวที่อยู่น่ะอาจจะเป็นแมลงตัวที่มากินแมลงอีกทีหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
อ่าถ้าสมมติใครอยากจะมาเริ่มต้นก็แนะนำให้ทำใจมาก่อนนะ
ได้ ทำใจก่อนทำใจให้ได้ก่อนว่า จะไม่ใส่นะอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> อ่าถ้ามันจะเสียหายก็เสียหายแหละทำใจให้ได้แต่ก็ใช้ชีวพันธุ์เป็นหลัก
ใช่ ใช่ ครับ
โดยที่เราไม่ได้ใช้เคมีเลย
ใช่
แล้วราคาข้าวเราก็ดีเมล็ดข้าวถ้าสมมติเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะที่พี่เมล็ดข้าวที่หนูลองกินดูอ่ะมันหอมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราต้องไปเอาที่ไหนบ้างได้บ้างคะ
เอ่อถ้าเมล็ดข้าว ก็เราสามารถคัดพันธุ์เองได้นะถ้าอยากได้ข้าวหอมก็คือเหมือนเหมือนวิธีเราเราชิม อ่าข้าวที่หอมมันจะมียีนตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ทู เอ พี
ทู เอ พี
ใช่ครับยีนตัวนี้มันมันเป็นจริงๆมันเป็นยีนด้อยพอมันไม่ทำงานแล้วมันก็ ปกติมันจะสะสมสารอาหารทำให้เกิดสารกาบาแต่พอมันไม่ทำงานมันเกิดสารหอมระเหยขึ้นมา
อ่า
อ่ามันก็หอมถ้าไม่มียีนตัวนี้อยู่ก็ข้าวก็จะไม่หอม
ค่ะ
แล้วแล้วก็เราเรามีวิธีหายีนตัวนี้ง่ายๆโดยอ่าสองวิธี วิธีแรกตัดชิ้นส่วนของต้นข้าวไปเข้าแลบ
ค่ะ
เป็นใบก็ได้เป็นลำต้นก็ได้เข้าแลบ ส่วนวิธีที่สองก็คือชิมที่เมล็ดข้าว
เหมือนที่พี่ให้หนูชิมเนาะ
ใช่แกะออกมาชิมแล้วกัดกัดครึ่งหนึ่ง อ่าด้านที่เป็น อ่าจมูกข้าวเราจับไว้เรากัดตรงปลายข้าวมัน แล้วก็ชิมถ้าข้าวเมล็ดไหนหอมเราก็เอาเก็บไว้แล้วเอาไปเพาะ เพาะเสร็จแล้วเราก็เอามาปลูกเราจะได้ข้าวที่มียีนความหอมในตัว
นอกจากการปลูกข้าวแล้วหนูเห็นพี่อ่ะมีการแปรรูปอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวพี่เราไปนั่งคุยกันดีกว่าว่ามีอะไรแปรรูปกันบ้างนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับเอากล้วยต้องมีระยะสุกที่พอดีนะ ถ้าสุกมากกว่านี้มันจะหวาน
หวานเกินไป
ใช่
ก็ไม่หามาก
ไม่ห่ามมาก
กลางๆ
กลาง
อืมโอ้
ๆไม่ไม่สุกงอมถ้าสุกงอมเหมือนกล้วยตากเนี่ยมันมันจะหวาน
หวานฉ่ำเลยหวานธรรมชาติ
ใช่ อ่าลูกค้าที่กินเขาก็ว่าเออมันไม่หวานเนี่ยอืมกำลังพอดีเลย
อืม ไม่หวานนะ เพื่อสุขภาพนี่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับก็เราเน้นลูกค้ากลุ่มนั้นแหละ ก็เลยว่าอ่าระยะการสุกของกล้วยมันมีหลายหลายระยะ เอาข้าวมาบ่มไว้
หืมอ่ะ มีนี่ด้วยอ่ะน่ากินจัง
อืมกินได้กินได้เอาเลย
มันคือต้นอะไรนะคะ
มะเฟืองครับอันนี้ผลผลไม้ห้าดาว
แหมเขาเรียกว่าผลไม้ห้าดาวมีห้าแฉก
นะแฉก
นึกว่าจะไม่รับแล้ว
ใช่
อันนี้เราก็เอามาบ่มไว้อย่างเงี้ย คุมไว้
อ๋อหมายถึงเอาฟาง
ใช่
บ่มอะไรคะพี่
บ่มข้าวครับ
อันนี้ก็คือสีข้าวเองเครื่องสีข้าว
เครื่องเครื่องนวดอันนี้เป็นเครื่องนวด
เครื่องนวดนวดอะไรคะ
นวดข้าว
นวดข้าว
ใช่
อ๋อเวลาพี่อันนี้แล้วก็นวดข้าวอีกทีหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
คือรสชาติมันจะละมุนกว่าข้าวที่อื่น
ถ้าร้อนๆก็คงจะดีกว่านี้
ใช่ แล้วเอามาบ่มไว้เนี่ย เมล็ดมันจะดูดสารความหอมเข้ามาอยู่ในตัวเมล็ดมากขึ้น
อือหือ
มันก็เลยทำให้ข้าวเรามีกลิ่นหอมมากขึ้น สมัยแต่ก่อนทำไมข้าวมันหอม เพราะว่าเขาเกี่ยวมือ เกี่ยวมือแล้วก็มีรอบ
ไหน
อ่ามีรอมแล้วก็เขาจะเอามาบ่มไว้
อืม
คือเอามาพักไว้นั่นแหละ
กินตรงนี้
ผสมขึ้นมาใหม่ เมล็ดมันจะยาวกว่ากว่าเมล็ดพันธุ์ทั่วไป ยาวไหม
อืมเอาจริงพี่
อ่า มียาวกว่านี้อีกนะ
อืม
อันนี้ที่เราคัดพันธุ์ไว้
ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ตอนที่พี่ทำเกษตรกรอยู่ที่บ้านปลูกข้าวอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นเนี่ย พี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนน่ะมันกระทบยังไงกับพี่บ้างไหม
อ่าอย่างปีที่แล้วเมื่อต้นปีปีนี้แหละ
อ่ะ
อ่า โลกร้อนเนี่ยร้อนมากอยู่ที่นี่ร้อนมากประมาณสี่สิบห้าองศา
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราเราทำสวนให้มันเย็นมีต้นไม้เยอะ ก็ก็อยู่ได้ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเรื่องแมลงที่พอร้อนแล้วแมลงมันจะฟักเร็วอย่างพวกตั๊กแตนพวกอะไรเนี่ยมันจะฟักตัวเร็วมาก
อือหืออ๋อใช่มันจะเติบโต
ใช่
เติบโตได้เร็ว
ได้เร็วมันฟักตัวเร็วอันที่สามก็คือเรื่องฝน
ค่ะ อ่ะ
อ่าฝนปีนี้มาค่อนข้างแปลกก็คือมาตั้งแต่พฤษภาแล้วก็ไม่ไม่ทิ้งช่วงเลย พอฝนมาปุ๊บเราหว่านข้าวไปแล้วข้าว
ค่ะ
ข้าวขึ้นนาประมาณประมาณนิ้วหนึ่งสองนิ้วเนี่ย
โผล่มาละ
โผล่มาแล้ว
อ่ะ
ทีนี้ฝนมันมาต่อเนื่องไม่ลดเลย น้ำก็ท่วมข้าวตายไปแล้วรอบหนึ่ง พอมันทิ้งช่วงก็คือมันเว้นประมาณเราก็สูบน้ำออกเว้นประมาณสองสามวันเงี้ยเราก็สูบน้ำออกหว่านใหม่ คิดว่ามันจะหยุด
อืม
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งมันมาอีกแล้ว
โอ้ ทำมันก็ทำลำบากจริงนะพี่ทำไมอะอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ปีนี้คนส่วนใหญ่แถวเนี้ยปกติเขาจะทำนาหวาน
อืม ค่ะ
นาหวานก็คือหวานหวานแห้ง
ค่ะ
ก็คือหวานรอฝน ก็คือหวานฝนมาปุ๊บมันขึ้นมาแล้วก็อ่าปกติฝนมันก็จะทิ้งช่วงไปสองสามอาทิตย์แล้วก็มาครั้งหนึ่งสองสองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ปีนี้มันแปลกมันเว้นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาตกยาวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยอย่างเงี้ย อืม
แสดงว่าหลักๆเลยไอ้เรื่องภาวะโลกร้อนก็มีผลในเรื่องของอุณหภูมิองศาความร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝนตกมาเราไม่สามารถควบคุมได้ตามฤดูกาลปกติมันจะมาเป็นช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้มันตกมาไม่หยุดเลยมันก็ทำให้เราเป็น
ใช่ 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 แล้วก็เวลามันหยุดมันก็หยุดไปเฉยๆเลยนะ
ก็แล้งไปเลย
ใช่
แล้วทีนี้หนูถามหน่อยพี่ทำยังไงสูบน้ำจากไหนคะ
อ่าเรามีบ่อน้ำที่เห็นอยู่ข้างหลังเป็นบ่อใหญ่ๆนั่นด้วยแล้วก็เราขุดบ่อไว้สำรองน้ำไว้ด้วยสามบ่ออยู่เนี่ย
ค่ะ โหสามบ่อ
อืมครับ
ซึ่งน้ำเนี้ยก็คือมาจากน้ำฝนที่เราเก็บไว้
ใช่
อืม
จริงๆถ้าภาคอีสานเนี่ยอ่าน้ำคุณสระถ้าคุณจะขุดคุณต้องลึกมากกว่าสามเมตรขึ้นไป ใช่ต้องสึก
ต้องเอาอะไรรองด้วยไหมคะพี่
อ่าถ้าข้างล่างมันถึงชั้นดินเหนียวแล้วก็ไม่ไม่ต้องรองก็ได้ถ้ารองมันจะต้นทุนค่อนข้างสูงก็หลายหมื่น ถ้าพลาสติกรองนะ
ใช่
บ่อหนึ่งก็หลายหมื่น
ทีเนี้ยหนูมีคำถามหนูเคยเจอเกษตรกรที่เขาทำแบบว่าเอาพลาสติกมาคลุมแล้วทำไมน้ำยังซึมลงไปข้างล่างอยู่
อืม พลาสติกรั่ว
พลาสติกโลแต่เขาซีลมาแล้วนะแปะอะไรทุกอย่างมาอย่างดีเลยนะ
อ่ามันมีสิทธิ์รั่วได้ครับ
ยังไงคะพี่
อ่าคุณปล่อยปลาไหมช่วงซีนมีหินมีอะไรไหมข้างล่างอ่ามีไม้มีอะไรแทงไหมแล้วปลา
เขามีคอนกรีตแล้วนะรองแล้วนะ
อืม
คอนกรีตรองแล้วชั้นหนึ่งแล้วพลาสติก
รองข้างล่างเลยเหรอ
รองทั้งหมดเลย
ถ้าคอนกรีตรองแล้วทำไมไม่ไม่ใช้เอ่อน้ำยาเคลือบแทนที่จะใช้พลาสติกล่ะ
อา
น้ำยากัน่ซึมไปเลยอะ
เออทากันซึมต้นทุนถูกกว่า
เออ ถูก
อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งเนาะเวลาถ้าสมมุติใครที่จะเก็บน้ำนะแล้วปูเขาเรียกอะไรนอกจากการผูกพลาสติกแล้วถ้าหากใครที่แบบลงทุนเทคอนกรีตก็สามารถที่เอากันซึมทาไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ เอากันซึมทาเลย
อืม
ง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าเยอะ
ค่ะต้องมีการวางแผนในการเก็บน้ำด้วยเนาะ
ถูกครับ
ไม่งั้นก็คือเราปลูกอะไรไปไม่มีน้ำก็จบเหมือนกัน
เรื่องน้ำนี่สำคัญกว่าอ่าทำการเกษตรน้ำนี่สำคัญอันดับหนึ่งเลย
อ่า ค่ะ
ดินเราปรุงยังไงก็ได้ อย่างอยู่นี่ไม่ใช้ปุ๋ยมาสิบกว่าปีแล้ว ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเราใช้ใบไม้ใช้อะไรลงไปแล้วก็เอ่อประเทศไทยมันเป็นพื้นที่ร้อนนะเขตร้อน เพราะฉะนั้นการทำงานของจุลินทรีย์มันจะเร็วมากแล้วก็การสลายของธาตุอาหารในดินมันจะเร็วมาก ทำให้ดิน เอ่อเสื่อมได้เร็วมากถ้าเราไม่เติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินเนี่ยมัน ดินมันจะเสื่อมลงเสื่อมลง
อืมต้องเติมสารอาหารเพราะไม่งั้นดินมันก็จะแข็งแข็ง
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือขนมแปรรูปจากข้าวนะคะ
ใช่จากข้าวที่สวน
โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ
ลองชิมดูครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่
หอมนะคะ
อือฮึ
เหมือนเขาก็ไปทำเป็นใส่เป็นถาดแล้วก็มาหาตัดอีกทีนึง
ใช่ ใช่ อันนี้เราจะผสมพวกธัญพืชเข้าไปด้วยมีงา
อืม
มีอ่า ถั่วลิสง เมล็ดทานตะวันแล้วก็มะกะเร็ด เพื่อเพิ่มคุณค่า เป็นไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
อืม
อันนี้ขายที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้เราขายในในในรายกลุ่มเฉย
อือหือขายยังไงคะพี่
ๆอ่าเป็น ชุดชุดละห้าสิบบาทมียี่สิบชิ้น
ยี่สิบชิ้นห้าสิบบาท
ใช่กินแล้วมันจะหอมมันจะมีอ่าเราจะมีเอาข้าวสีขาวข้าวสีแดงแล้วก็ข้าวสีดำมาทำแล้วทีนี้กลิ่นมันจะไม่เหมือนกัน อืม อันนี้เป็นข้าวสีขาวทำ
ค่ะ
อืม